กำแล้วครับกำแล้วกำแล้ว นะครับเขาเผาเลยนะครับ โอ้ โอ้ครับ เอาแล้วครับ นะครับนี่เป็นบรรยากาศลงป่านะครับบ้านป่าเป้านะครับเนาะ สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้เป็นวันที่อ่า ยี่สิบยี่สิบห้านะครับเนาะยี่สิบห้านะครับมื้อนี้มีการลงป่าที่บ้านป่าเป้านะครับเนาะนะครับพอกันอีกแล้วนะครับผมครับ ช่องเกียรติสกลคนสว่างนะครับผมมื้อนี้มาเบิ่งนะป่าน้ำตื้นกันนะครับนะ น้ำเลิกก็มีนะครับแต่ว่าเดินนี่ตื้นนะครับเนาะ มาลุ้นกันนะครับเนาะ เป็นป่าธรรมชาตินะครับเนาะบัตรหกสิบบาทพี่น้องนะถ้าผู้ใดฟุกกะ มันๆเลยนะครับผมอ่ะ รอบเบิ่งครับ น้ำเป็นตะหักอีหลีครับ <laughs> น้ำน้ำหน่อยก็ปีกไก่ท่านครับกรรมการเพิ่นว่า โอ้โห เออเอ้าเสร็จละเสร็จละตัวทั้งไหนละตัว
ลา
พ่อกันอยู่บ้านนั่นบ้านยิ้ว
บ้านยิ้ว
เออ มาคือเก่าละพ่อใหญ่มัก เอ้านั่นก็เป็นบ่ครับนั่นว่านแห โอ้ยของแท้ครับของแท้
ของแท้ บ่เคยเห็นผู้หญิง
โอ้ยย่า ย่าย่าเอาขึ้นมาลวกหน้าพ่อใหญ่เด้อลูกหลาย ว้า
ไปยังหัวปลาโดขึ้นได้เนาะ
พวน บ้านไหน
บ้านอันดง ดงบาก
โอ้ ปลาโดน้อย
ดูไง
บ่
เจ็ดโล
บู เอาทางไหนครับทางไหนทางไหนทางไหน นะครับบาทแรกบาทแรกแหกมันโอ้ย โอ้ไปแล้วครับ โดดครับโดด โอ้นะครับ โอ้โหบาทแรกแห้วครับ โอ้เอาละครับปลาตอง ขึ้นแล้วครับเนาะ ปลาตองกายนะครับ ปลาตองปลาข้าวปลาข้าวนะครับเนาะปลาตองกาย นะครับปลาตำปลาตำนะครับ ปลาตำปลาตำพี่น้อง ปลาตำปลาตำ ปลาตำนะครับ เฮ้ย ปลายัง
ยัง
อ๋อ
ปลาว่าตาโอ้นะ
โอ้ นะครับนะปลาตำอยู่นะครับพี่กินโอ้ยมันแม่งออกกันบ่เนาะ โอ้นะครับ โอ้แม่นี่ดิ ปลาคว้าบ่ หกสิบเด้อครับเด้อหกสิบเด้อ โอ้ผมพันได้ลูก ไปยังล่ะ ครับ ตำแล้วครับตำแล้วตำแล้ว นะครับเขาเผาเลยนะครับ โอ้โหตำอยู่ อยู่ปะ แหงห่างอยู่ โอ้ย ยังไง ปลาควา มันถือสองตัวสามตัวผมคนหนึ่งฮะปลาควา นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนึงเกือบออก เหียห้างพด
เหียห้าง
อืม นะ
ตัวป่าเนี่ย ว่าลืมป่าลงน้ำฟ้าวไหล
เร็วเด้อเร็วเร็วเด้อ เออครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับปลาข้าว ปลาข้าวครับปลาข้าว ลูกลูกปลาข้าว ฮะ บ่เป็นหยังมีสำรองอยู่ทั้งรถเป็นกระสอบ <laughs> บ้านไหนอีก
บ้านนั้น กูน่า บ้านกุดค่ากุดค่า
กุดกุดค่าโอ้ เดี๋ยว นะครับเนาะ นะครับ โอ้อีเหลืองเฮ็ดบ่อยผิดหวังอีหลีว่าอีเหลืองเนี่ย โอ้เป็นพระเอกได้เลยตัวนี้แม่เนี่ยโอ้ยคักคักคัก เป็นบ่ตัวซุน
โอ้ยสู้คือกันสองตัวเลย
น้ำยากแล้ว ใส่ลูกได้ป่ะยัง ได้นี่บ่
แม่ค่ะวันนี้ได้หรอ
มึงดูครับมึงดู เปิดโถ โอ้จองจอง จุ๊บตัวใดลูกม มสองถึงมสามอืม เก่ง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  สำเนียงสำนึงมาสิมาลงขี้ตุ่มเนาะเล็กน้อย วัยรุ่น เหรียญโทรศัพท์ยิงเงี้ยนผู้เดียว ใส่เส้นมันคำเอกหน่อยเรียกตัวแล้ว เรียกตัวแล้ว
เขามีไงผมเป็นเขามีหน่อย
โอ้คำเอกไงบ่โอ้คำเอกไงน้องลิม ว่าไอ้ไข่ยุพันคำเอกหน่อยบ่อยู่เนาะ
ก็ได้สองตัวหัวจะได้สองตัว
เรียนเอาแล้วตัวเนี่ย พลาดแน่นอนเทียน
เอาวันลูกวันแตกบ่ จะไอ้ไอ้ช็อตหนึ่ง อยู่บ้านไหน บ้านป่าเป้า แต่ป่าสองตัวอีหลีนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ปลาข้าว ตรงนี้ นะครับบัตรหกสิบบาทนะครับเนาะ ก็ปลาข้อตัวหนึ่งนะครับเนาะปลาข้อก็เกือบออกแหนะครับเนาะตัวพ่อใหญ่ นะครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวครับ